ในวันนี้นะคะในส่วนของประชาชนเองก็คาดหวังจะเห็นการเลือกตั้งเกิดขึ้นโดยเร็วค่ะ ภายหลังกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาผลงานของรัฐบาลโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและการเมือง มีแนวโน้มไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ติดตามจากรายงานค่ะ
วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมที่กำลังจะถึง รัฐบาลประกาศจะแถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมา สังคมต่างจับจ้องและตั้งคำถามว่ารัฐบาลได้ดำเนินการสิ่งใดไปแล้วบ้าง และมีผลงานใดที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชน ในโอกาสนี้ทีมข่าวจึงถือโอกาสลงพื้นที่สอบถามความคิดเห็นจากภาคประชาชนถึงผลงานในรอบปีครึ่งที่ผ่านมา โดยตั้งประเด็นคำถามออกเป็นสามแนวทางประกอบด้วย การบริหารงานด้านเศรษฐกิจ การบริหารงานด้านสังคม และการบริหารงานด้านการเมือง โดยด้านเศรษฐกิจ ประชาชนต่างให้ความเห็นในทิศทางเดียวกันว่า เศรษฐกิจมีแนวโน้มทรุดลงต่อเนื่อง นายเดชพินิจวรกุล อาชีพตัดเย็บเสื้อผ้ายืนยันว่า ธุรกิจได้รับผลกระทบอย่างมาก สินค้าขายได้น้อยลง เพราะประชาชนต่างพร้อมใจกันประหยัด เช่นเดียวกับชุติมาดำรงศิริวัฒน์ แม่ค้าขายไก่ยอมรับว่าระบบเศรษฐกิจที่แย่ลงทำให้อาชีพขายไก่ทรุดตามไปด้วย จากที่เคยขายได้กว่าวันละ เจ็ดพัน บาท ปัจจุบันขายได้เพียง สองถึงสามพัน บาทเท่านั้น
เศรษฐกิจมันก็คือว่า คนซื้อของอะเขาจะไม่ค่อยมีเขาจะไม่ค่อยมีรายได้ รายได้ที่เพียงพอที่จะมาซื้อในครอบครัว การซื้อของจะจำนวนน้อยลง สมมุติเคยซื้อไก่อยู่โลนึงเขาก็จะลดเหลือครึ่งโล บางคนก็ เขาเรียกอะไรอะ เคยซื้อของมากๆแม่ค้าแม่ค้าขายส่งขายปลีกอะเคยซื้อของมากๆที่ว่าประมาณห้าโลหกโลที่เขาจำนวนขายต่อวันเขาก็ลดเหลือประมาณสองโลสามโลอย่างเงี้ยค่ะ
เคยทำรายได้อย่างนี้ประมาณหนึ่งหมื่นสองหมื่นตอนนี้เศรษฐกิจเสื้อผ้าเย็บเสื้ออย่างเสื้อโหลเนี่ย ก็กระทบมากคือขายไม่ออก พอขายไม่ออกรายได้ก็ลดน้อยลง ในภาพรวมนะฮะในเศรษฐกิจในภาพรวมที่ที่ที่ผมสัมผัสมา และเรื่องการ เอ่อเศรษฐกิจปากท้อง รู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอย่าร้านแผงลอยพวกส้มตำอะไรเนี่ยก็จะขายดีมากแต่ปรากฏว่าตอนนี้มันก็กระทบกระเทือนไปหมด คือชาวบ้านก็รายได้ก็น้อยลง
ที่ผมเป็นเป็นเซลล์อยู่นะครับผมก็เดินสายวิ่ง วิ่งวิ่งทำงานอยู่เนี่ยทั้งภาคกลางภาคตะวันออกอ่าภาคตะวันออกคือชลบุรีระยองเป็นหลักนะแล้วก็ มีแถวสระบุรี อยุธยาพวกเนี้ย แล้วก็ปริมณฑลที่วิ่งอยู่นะทำงานอยู่ค้าขายเกี่ยวกับเครื่องเครื่องมือช่างนะ อุปกรณ์ก่อสร้างนะฮาร์ดแวร์เป็นหลักนะครับ เอ่อรู้สึกว่าผลการเอ่อดำเนินการจากที่เปลี่ยนถ่ายการเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย เศรษฐกิจเนี่ยเราค่อนข้างจะ ตกลงเรื่อยๆนะตกลงเรื่อยๆตกลงเรื่อยๆมากๆเลยแล้วก็โดยเฉพาะชาวนาอันดับแรกเลยนะที่ค้าขายเนี่ยเกี่ยวกับวงการอะไร อ่าพวกพวกรถเกี่ยวพวกอะไรที่ซึ่งเขามีส่วนเกี่ยวพันกับชาวนาโดยตรงเนี่ยจะ ค่อนข้างจะตกต่ำลงไปเลย
ด้านสังคมยังมองว่าการบังคับใช้กฎหมายยังไม่เสมอภาคเท่าเทียม กลุ่มหนึ่งมักได้รับอภิสิทธิ์เสมอ ขณะที่อีกกลุ่มกลับถูกจับตา ประชาชนจึงเห็นว่าในแง่ดังกล่าว รัฐบาลยังขาดความเป็นกลาง ท้ายที่สุดการตั้งคำถามว่าเหตุใดทหารยังไม่กลับเข้ากรมกองเพื่อเร่งคืนประชาธิปไตย ประชาชนให้ความเห็นต่อด้วยว่าการสร้างความปรองดองจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง เพราะความเป็นธรรมยังไม่เกิดขึ้น โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชน แต่เป็นไปเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ส่วนการแบ่งสีแบ่งฝ่ายมีแนวโน้มที่จะขัดแย้งเพิ่มมากขึ้น
พอรู้บ้าง แต่ถ้าถามว่าจะรู้หนักรู้ลึกซึ้งเนี่ย ไม่สามารถเท่าพวกเขาได้ แล้วทุกวันนี้อีกอย่างหนึ่งผมถึงบอกว่าให้ให้ร่างรัฐธรรมนูญยังไง ในเมื่อผู้ที่มีอำนาจเป็นผู้ร่างยังอยู่เหนือกฎหมายก็ยังไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องว่าประชาชนนะครับ คือผู้ที่ร่างนี่แหละเป็นคนที่ใช้กฎหมายที่ไม่ถูกหลัก ให้กับพวกพ้อง อย่างว่าข้อดีที่เห็นเนี่ยผมไม่เอ่ยแล้วกันเร่งรัดจังแต่กรณีที่ยังตามอยู่ ก็ยังไม่สานต่อให้จบ ก็เหมือนที่บอกว่าแบ่งแบ่งพวก สอง สองสองเวอร์ชันอย่างเงี้ย
ว่าในการในในผลงานของท่านนายกหรือรัฐบาลชุดนี้นะครับ ผมว่ายังไม่เป็นที่พอ พอใจนะครับว่า ในอยู่ในจุดที่ว่าประชาชนควรจะรับได้ เพราะว่า ในภาพรวมแล้วเนี่ย ประชาชนประชาชนเราเนี่ย ต้องการให้เข้ามาให้ปอจริงๆทำจริงๆและให้เห็นจริงๆว่าท่านได้ทำจริงๆ ไม่ใช่มีนโยบายที่เข้ามาแต่ว่าการการการปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับมาหลอกประชาชนให้ ปองดองแต่ว่าแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่
ถามว่าไปถึงจุดนั้นยัง ผมว่ายังนะ <laughs> เพราะ ที่ที่ผ่านมาก็ก็ดูตรวจสอบดูที่ที่ดูออกคงออกข่าว มันก็ยังกลายเป็นที่ว่า เออ มันก็ยังไม่เป็นกลางเท่าที่ควร ยังไม่สมควรที่ว่า เออ ทำไมทำไม ประชาชนยังยังข้องใจอยู่ตลอดเวลาว่าทำไม เอ่อทำไมมันไม่เสมอภาคและอย่างกฎหมายก็แรงเกินไปฮะมาใช้เอ่อมาตราเอ่อสี่สี่ มัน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 แรงเกินไปฮะแล้วก็ ช่วงชาวบ้านก็ยังถามว่า มาปีกว่าแล้วทำไมทหารทำไมยังไม่ยอมกลับกรมก่อน เพราะเรื่องมันก็สงบไปแล้วมัน ถึงเวลานี้เอ่อมันดูในภาพรวมเนี่ย มันเหมือนว่า เอ่อประชาชนเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ยังไม่มีประชาธิปไตยเต็มที่
เสียงเหล่านี้ยืนยันเพิ่มเติมด้วยว่าหากรัฐไม่เร่งสร้างผลงานแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจปัญหาปากท้องและการลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมเพื่อนำประเทศเดินหน้าไปสู่ความปลองดองจะทำให้ประเทศไทยตกต่ำมากขึ้นประชาชนในระดับกลางและระดับล่างจะได้รับผลกระทบมากที่สุดความหวังสุดท้ายของทุกคนจึงเชื่อว่าการเลือกตั้งเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจะบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นได้ พฤกษ์นุ่มแจ่มถ่ายภาพกันตพลอนุวันทีวียี่สิบสี่สถานีประชาชน รายงาน